หวัดลำปางค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เปิดงานวันช้างไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์จังหวัดลำปาง พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เปิดงานวันช้างไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและนักท่องเที่ยวร่วมเปิดงานเป็นจำนวนมากที่สถาบันคชบาลแห่งชาติศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง
ทั้งนี้นะครับเพื่อให้คนไทยตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของช้างไทย ตลอดจนร่วมกันอนุรักษ์ช้างซึ่งเป็นสัตว์สัญลักษณ์ประจำชาติไทย ให้คงอยู่คู่แผ่นดิน และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมล้านนาที่เกี่ยวข้องกับช้าง ให้คงอยู่สืบไป มีพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พิธีฮ้องขวัญช้าง พิธีบำเพ็ญกุศลให้กับช้าง การประกวดจัดซุ้มอาหารช้าง พิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งร่วมกับช้าง การเลี้ยงอาหารช้าง และการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปด้วย